ความขยันหมั่นเพียร เป็นบ่อเกิดแห่งความสำเร็จทุกประการ บุคคลผู้มีความเพียร ไม่เบื่อหน่าย ในการงานที่ตนกระทำ มันฝึกฝนอบรมคุณธรรม สั่งสมความดี ประกอบบุญกุศลอยู่เป็นนิจ ย่อมได้รับความสุขและความสำเร็จ บุญกุศลที่ทำเอาไว้ จะเป็นเสบียง ติดตามไปข้ามภพข้ามชาติ จะข้ามห้วงวัฏสงสาร อันยาวไกลได้ ความเพียรในการทำความดีของเรา ก็จะเป็นที่สรรเสริญ อนุโมทนาสาธุการ ทั้งของมนุษย์และเทวาทั้งหลาย โดยเฉพาะ การประกอบความเพียร เพื่อทำใจให้สะอาดบริสุทธิ์หยุดนิ่ง โดยมีมรรคผลนิพพานเป็นแก่นสารนั้น เป็นสิ่งที่ผู้รู้ท่านสรรเสริญกัน เพราะเป็นงานที่แท้จริง ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ มีวาระพระบาลีที่กล่าวเอาไว้ ใน เตสกุณชาดกว่า สยังอายังวยังชัญญา สยังชัญญากตากตัง นิคันเห นิคันหารหัง ปักคันเหปักขหารหัง นักบริหาร ควรรู้เรื่องรายรับ รายจ่ายด้วยตัวเอง ควรรู้กิจการ ที่ทำเสร็จแล้ว หรือยังไม่ได้ทำ ควรตำหนิ คนที่ควรตำหนิ ควรยกย่อง คนที่ควรยกย่อง การเป็นนักบริหารที่ดี เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ เราประสบความสำเร็จในชีวิต หรือสิ่งที่มุ่งหวังเอาไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรม ก็ต้องรู้จักการบริหาร ตั้งแต่การบริหารงานต่างๆ ที่กำลังทำอยู่ โดยใช้เวลา ทั้งกำลังทรัพย์ และกำลังคนให้ประหยัดสุด ให้ได้ประโยชน์สูง ให้มันสังเกตข้อบกพร่อง และช่องทาง ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ พร้อมกับแก้ไขไปด้วย และต้องรู้จักบริหารคนให้เป็นด้วย เมื่อทำผิดพลาด ก็ต้องตักเตือนกันไป ถ้าทำดี ก็ยกย่องสรรเสริญ ชื่นชมอนุโมทนา ให้มีทั้งพระเดชและพระคุณ เมื่อทำได้อย่างนี้ ก็จะตั้งอยู่ในฐานะ ที่ควรแก่การเคารพนับถือ และความสำเร็จถึงจะเกิดขึ้น การจะหาใครมาเป็นมาตรฐาน ในการประพฤติตามหลักบริหารให้ได้อย่างนั้นน่ะ ไม่ใช่ เรื่องง่ายๆนะจ๊ะ เพราะทุกคนที่เกิดมา พร้อมกับความไม่รู้ เมื่อไม่รู้จริงจึงลองผิด ลองถูกกันไป สิ่งไหนที่คิดว่าดีก็ทดลองทำดู ซึ่งก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง แต่บุคคลหนึ่ง ที่หลวงพ่อเคารพเทิดทูนในฐานะครูบาอาจารย์ คือคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ของพวกเรา ท่านได้ทำหน้าที่ ของนักบริหารได้อย่างยอดเยี่ยม จนน่าทึ่งมากทีเดียวนะจ๊ะ ในวันนี้หลวงพ่อจะนำเรื่องความเป็นยอดนักบริหาร ของคุณยาย มาเล่าให้ลูกๆทุกคน ได้รับฟังกัน ว่าคุณยายของเรา แม้ไม่รู้หนังสือ ไม่รู้วิชาการทางโลก แต่สายธรรมะภายในที่เกิดจาก ปัญญาบริสุทธิ์ ทำให้ท่านนำลูกศิษย์ทุกคน ก้าวไปสู่ความสำเร็จ ของการสร้างวัดได้อย่างดีเยี่ยม โดยคุณยายเป็นคนวางแผนไว้ทั้งหมด ว่าเมื่อหลวงพ่อเรียนจบแล้วจะให้บวช พอบวชแล้วก็ต้องมีสำนักปฏิบัติธรรม มีวัดเกิดขึ้นมา ให้ผู้มีบุญได้มาปฏิบัติธรรมกัน ในสมัยนั้น มีคนมาปฏิบัติธรรมกันจนเต็มบ้านธรรมประสิทธิ์ ตั้งแต่ชั้นบนของบ้าน ล้นออกมาถึงชานบ้าน สนามหญ้าหน้าบ้าน จนล้นออกไปถึงประตูรั้วหน้าบ้าน โดยเฉพาะวันอาทิตย์ต้นเดือน บางคนต้องยืนบูชาข้าพระ เพราะสถานที่ มีไม่พอรองรับจริงๆนะจ๊ะ เมื่อมีนักสร้างบารมีเพิ่มมากขึ้น คุณยาย จึงมีดำริที่จะสร้างวัด ในสมัยนั้น คุณยายท่านปรารถนาที่ดินสัก50 ไร่เท่านั้นนะจ๊ะ คุณยายได้มอบหมายให้อุบาสิกาทวิน วัติรางกูลหรือที่เราเรียกกันว่าปวิน ไปขอซื้อที่ดินจาก เศรษฐีผู้ใจบุญท่านหนึ่ง ก็คือคุณหญิงประหยัด แพทยพงศาวิสุทธาธิบดี แต่ท่านเห็นความตั้งใจดีของหมู่คณะของเรา จึงยกที่ดินให้หมดทั้งแปลงเลย คือ196 ไร่เศษ หลังจากได้ที่ดินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณยายก็อาศัยวิชาธรรมกาย ตามสมบัติละเอียด มาไว้ในแผ่นดินที่จะสร้างวัด หลวงพ่อได้บอกคุณยายว่า จะสร้างวัดให้เป็นวัดใหญ่ มีคนมามากๆมีพระมากๆคุณยายท่านก็สนับสนุนว่า เอาเลยท่าน ยายโมทนาด้วย แล้วยายจะตามสมบัติมาให้ คุณยายเริ่มต้นโดยการนั่งธรรมะ และก็อธิษฐาน ตามคนตามสมบัติ ท่านบอกว่า ไม่ว่าหลวงพ่อจะเอาคนมาวัดเป็นร้อย ยายก็สามารถเลี้ยงได้ทั้งร้อย เอามาเป็นล้าน ยายก็เลี้ยงได้ทั้งล้าน ไม่ให้มีขาดเลย นี่คือความกรุณา ที่เต็มเปี่ยมอยู่ในจิตใจของท่านนะจ๊ะ นอกจากนี้ ศิษยานุศิษย์ ยังได้ช่วยกันเขียนหนังสือ เสี่ยงบารมีขึ้นมาเล่มหนึ่ง มีชื่อว่า เดินไปสู่ความสุข เพื่อตามคนมาช่วยกันสร้างวัด ภายในเล่มเป็นประวัติของลูกศิษย์ ที่ติดสอยให้ตามกันมา โดยมีมโนปณิธานเดียวกัน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม และสาเหตุที่มาสร้างวัด ส่วนคุณยายเขียนประวัติของท่านเองไม่ได้ ก็อาศัยวิธีเล่าให้ฟัง แล้วก็ช่วยกันเรียบเรียง ซึ่งคุณยายจะนั่งสมาธิคุมบุญ อธิษฐานจิตของท่านไป ดังนั้น หนังสือเล่มนี้ จึงมีคุณค่าต่อจิตใจ และความรู้สึกของผู้อ่านมาก ใครได้อ่านแล้ว ก็บังเกิดความเลื่อมใสศรัทธา มาช่วยกันสร้างวัด จนสำเร็จลุล่วงภายในเวลาไม่นาน คุณยายของเรา ท่านเป็นยอดนักบริหารทีเดียวนะจ๊ะ ก่อนที่จะเริ่มงานสร้างวัด คุณยายได้เรียกประชุมลูกศิษย์ทุกคน เพื่อชี้แจงสิ่งต่างๆซึ่งท่านเล็งเห็นว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ ในระหว่างการก่อสร้าง เพราะเรากำลังจะช่วยกันสร้างวัด แล้ววัดที่จะสร้างก็เป็นวัดใหญ่ เนื้อที่มาก เมื่อจะสร้างทั้งที ยังไงยังไง เราก็จะพยายามสร้างให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็คือ การจะต้องขัดแย้งกันแน่นอน ยายบอกกับลูกศิษย์ทุกคนว่า ใครคิดว่าต่อไปข้างหน้า ถ้าถกเถียงกันบ้าง แย้งกันแล้ว บางทีอาจจะหงุดหงิด ก็ให้ถอยออกไปนั่งข้างหลัง แต่ใครคิดว่า ถกเถียงกันบ้าง แย้งกันบ้างแล้วเนี่ยไม่หงุดหงิด ก็ขยับขึ้นมานั่งใกล้ยาย ในครั้งนั้น หลวงพ่อทัตตชีโว ท่านได้รับความไว้วางใจจากคุณยาย ให้ไปรักษาแผ่นดิน และดูแลการก่อสร้างวัดทุกอย่าง ยายเริ่มต้นสร้างวัด จากเงินกองทุนเพียง 3,200 บาทเท่านั้น แต่ท่านก็สามารถ สร้างสำเร็จจนได้ ด้วยการอาศัย วิชาธรรมกายตามสมบัติมาสร้างวัด แม้หลวงพ่อเองก็สบายใจ เมื่อคุณยายท่าน รับปากว่า จะช่วยกันอย่างเต็มที่ เพราะเชื่อมั่นในตัวท่านมาก เมื่อท่านบอกว่าสำเร็จ ก็ต้องแปลว่าสำเร็จ ตอนที่ได้ที่ดินมาใหม่ๆ หลวงพ่อและหมู่คณะ พากันเดินทางมาดู เพราะไม่เคยเห็นว่าที่ดินแปลงนี้น่ะอยู่ที่ไหน เมื่อมาเห็นที่ดิน สร้างวัด เป็นทุ่งนาฟ้าโล่ง ไม่ว่าจะเลี้ยวมองไปทางใด ก็มีแต่ความว่างเปล่าเวิ้งว้างสุดสายตา ซึ่งก็ยังมองไม่ออกว่า จากทุ่งนาฟ้าโล่งจะกลายมาเป็นวัดพระธรรมกาย ได้อย่างไร การขุดดินก้อนแรก เริ่มในวันมาฆบูชา ที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2513 คุณยายเป็นผู้วางแบบแผนในหลายๆเรื่อง ท่านจะคอยเป็นห่วงเป็นใย และให้กำลังใจลูกศิษย์ทุกๆคน เพราะการสร้างวัดน่ะเป็นงานใหญ่ ต้องอาศัยกำลังใจที่ยิ่งใหญ่จริงๆ ถึงจะทำได้ บางครั้งเกิดภาวะเงินฝืด หลวงพ่อทัตตะมาถามคุณยายว่า คุณยาย เรายังมีเงินเหลืออยู่ไหม คุณยายก็ตอบว่ามีเงินเหลืออยู่1,000 กว่าบาท หลวงพ่อทัตตะท่านฟังแล้ว ก็กระวนกระวายใจ แต่คุณยายท่านเฉยๆ แล้วท่านก็บอกว่า ไปนั่งสมาธิกันเถอะ เดี๋ยวยายจะตามสมบัติมาให้ หลวงพ่อทัตตะ จึงขึ้นไปนั่งสมาธิตามที่คุณยายบอก วันนั้นคุณยายนำนั่งสมาธินาน ตั้งแต่6 โมงเย็นถึง3 ทุ่ม พอออกจากสมาธิ หลวงพ่อทัตตะท่านก็บอกว่า หากไม่ได้เงิน 10,000 ไปจ่ายคนงานพรุ่งนี้ คงจะเกิดเรื่องแน่ คุณยายท่านก็เฉยๆแล้วก็ยังคงยืนกรานเหมือนเดิมว่า เดี๋ยวจะต้องได้เงินภายในวันนี้แหละ หลวงพ่อทัตตะท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร จึงขอลากลับไปก่อน แล้วนัดว่าพรุ่งนี้จะกลับมารับเงินกับคุณยาย ครั้นพอเปิดประตูบ้านออกมาเท่านั้น หลวงพ่อทัตตะ ท่านก็พบผู้ชายคนหนึ่ง นั่งอยู่ที่บันไดหน้าบ้าน เมื่อซักถามกันแล้วก็ได้ความว่า พ่อของเขาสั่งไว้ก่อนตายว่า ให้นำเงิน มาทำบุญที่นี่30,000 บาท เขามารออยู่ตั้งแต่1 ทุ่มแล้ว แต่เข้าไม่ได้ เพราะทุกคนปิดประตู ขึ้นไปนั่งสมาธิกันหมด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ แสดงถึงญาณทัศนะ ของคุณยาย ท่านแม่นยำมาก ภายนอก ภายในตรงกัน ไม่คลาดเคลื่อนเลย ในสมัยแรกๆการลุยงานสร้างวัด ต้องทำกันทั้งวันทั้งคืน และก็มักจะ มีเรื่องต้องถกเถียงกันอยู่บ่อยๆ เพื่อจะหาแนวทางในการทำงาน เวลาที่มีการประชุมกันแต่ละครั้ง คุณยายไม่ได้ร่วมประชุมด้วย แต่ท่านจะคอยมาเลียบๆเคียงๆสังเกตการ เมื่อเห็นว่าหมู่คณะยังหาคำตอบไม่ได้ ท่านก็จะสั่งให้หยุดประชุมทันที แล้วก็บอกว่า เรื่องประชุมก็คงอีกยาว กว่าจะจบ มานั่งสมาธิกับยายก่อนเถอะ เมื่อมานั่งสมาธิกับคุณยายประมาณ2 ชั่วโมง จิตใจก็ผ่องใสขึ้น ท่านจึงให้ประชุมกันต่อไป พอใจใสแล้ว คุยงานต่อ งานก็ราบรื่นเรื่อยมา นี่คือฝีมือนักบริหารของคุณยาย ผู้ที่อ่านหนังสือไม่ออก แต่ว่าเป็นผู้รอบรู้ บริหารงานก็ยอดบริหาร บริหารคนก็เยี่ยม บริหารเงินก็พอดีพอดี ไม่ขาดตกบกพร่อง เป็นอะไรที่ลงตัวพอดีพอดี เพราะคุณยายของเราท่านมีความพอดีอยู่ในตัว ทำให้ทุกอย่างลงตัวเข้ารูปเข้ารอย ทุกคนก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน วัดพระธรรมกายสร้างได้สำเร็จ เพราะฝีมือการบริหารของคุณยายของเรานะจ๊ะ ดังนั้น เราก็ต้องรู้จักบริหารตนเองให้ดี รู้จักบริหารเวลา จัดสรรเวลาในการปฏิบัติธรรมให้ได้สม่ำเสมอ ให้นั่งธรรมะกันให้ได้ทุกๆวัน แล้ว เราจะได้สมปรารถนา ในการเข้าถึงธรรมกันทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ลูกๆทุกคน ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มีสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่อง เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัว อยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ธรรมอันใดที่หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ และคุณยายอาจารย์ มหารัตน อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านได้บรรลุ ก็ขอให้ลูกทุกคนได้บรรลุธรรมนั้นด้วย ให้ทุกท่านเป็นยอดนักสร้างบารมี ผู้มีจิตใจสูงส่งตลอดไป ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ